ครับครับเดี๋ยวอาจารย์ตี
วันนี้วันพฤหัส ครับ
วันศุกร์ วันศุกร์
เป็น
วันศุกร์
สวดมนต์ไหว้พระครับยัง
ยิง
สิวันศุกร์วันเสาร์ยังนี่
ไปดู
นางก็มาสิซองร้องไห้ตาแดงแต่
ไป
เตรียมตัวไหว้พระ
ก็ไม่มีนั่นแหละ ไม่หนี
คือแนมหน่อยนะสั่น ทำไมนั่งนี่
เดินฮะ
ไปได้เจียก่อน
มาเร็วกันเถอะนะเซอร์โอ้ เพศหญิงแล้วก็เพศหญิงแล้วก็เพศหญิงแล้วก็เพศชายนะคะ
โอ้เจียก่อนเจียห้องมา
ออกมานะคะจากใต้ร้องที่หอม ไหวนะคะ
ไอ้ยางน้ำกวนในเด้อมือนี่
เอาออกมานะคะเพศหญิงเพศหญิงเพศหญิงแล้วก็เพศชายค่ะ
ป้าไปหาปลาขอนบ่มือนี่
ออกมานะคะ เร็วๆบอสอยากเห็นหน้า
เองเขาก็ได้คลิปเดียว
ไปละ
แต่มัน
หมอลำเต้มาทางนี้เลยจ้าหมอลำมาทางนี้เลยจ้า
หาคลิปหกคลิปแล้ว
วัดศิวดลวัดศิวดล
พี่วัด
เร็วๆหมอลำถ้าเกิดฉันไม่เห็นแต่ฉันจะหักเงินนะโทษไม่ได้นะต้องให้ฉันเห็นหน้าด้วย ที่วัดนาใช่ไหม
วัดศิวดลอยู่ไหนวัดศิวดลน่ะ
เอก
มาทางนี้มา
ก็หนูไม่ได้ใส่สีขาวได้ใส่สีน้ำตาล
พี่หอม
สวดมนต์ไหว้พระนะครับยังมานี่กวนตาอาโอ้ เบิ่งตีเฮามานี่
เอินอาว
โอ้
พ่อ
เอินพ่อ
เป็นพ่อ
เออ
เรียกครูปอหน่อยว่าพ่อ
พ่อมาเดียว
ไม่ได้เขาอายุแค่22จะมาเรียก
ครูปอ ครูปอแก่แล้ว
ไม่ยังคุณหญิง ง่ายไปพูดหรอไม่ง่ายครับ
หมอลำเด้อครับทั้งนี้หมอลำนังครับ
นี่มันหมอลำเด้อนี่
อันนี้เป็นไผครับเนี่ย
โตแอบแปะ
รอบนี้รอบที่3แล้วนะยายเป็นไงเป็นยังไงรักอาชีพ เป็นตะมุมแรงบ่นานะคือเลี้ยงแท้
เหลืองตั่ว บ่ค่อยได้นอน
เฮ็ดอีหยังขับรถแต่
ขึ้นเสียงแหบ เสียงแหบมาก
ถ้าบ่ได้ยายฝ้ายเมื่อคืนนี้บ่รอด
โอ้ฟังเอาสงสัยยายเพ็ญจะเป็นเสียงจังซี่ป่ะ
บ่แล้ว เดินทางงั้นเมื่อมันไกล
โอ้ขอบคุณพี่หมอนะครับ
พ่อขอพรแหน่
เออถูกต้อง แมนต้องเอิญพ่อคือแม่เป็นผู้บอกให้เอิญ
พ่อมะเดี่ยว ขอพรหน่อยจ้ะ เอาให้พรไหม
มาหัวรอเฮาเสย หัวรอเฮาเสย
อ่ะให้พรเดี๋ยว พ่อมะเดี่ยว
เรียกพี่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เอิญพ่อเลย
พ่อมะเดี่ยว
เออ อ่า
ดีที่ไหน
ทางนี้หมอลำเด้อครับทางนี้หมอลำเด้อ ทางนี้หมอลำเด้อ
นั่งลงนี่
ยังนี่
โอเคอาจจะ
ทดสอบ
ไปนั้นเลยนะคะ
โอ้คือเสียงรอเหรอวะ
หอมมายังหอมอ่ะ
ได้ยินเนาะได้ยินเนาะ
แม่เรียกซอหอม แม่เรียกซอหอม
จังน้อยสิไหว้พระแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ช่องใบพักขออนุญาตยุติการถ่ายทำเนาะครับเนาะ
เอาแผนกเวทียกมือครับ
เวที
แผนกติดตั้งแผนกเวทีแผนกจอ LED จอ LED ไปใช้จอ LED
เจกวนเจโฮมครับความสวยงามบนเวที
แสงสีเสียง
แสงสีเสียง
หมอลำครับ อาจารย์นักดนตรี
อย่าว่าหมอลำเถอะบ่แม่นดอก
หมอลำไง แม่ยกแทนหนูแล้ว
มือกองมาสิมือกอง
อันนี้
สองคนเนาะครบแล้ว
หมอดูคือโยนี่หมอลำบ่แม่นดอก
เห็นแต่หน้าเต้ยบ่เห็นหน้าเตา
หมอดูคือโย
แต่จะพูดจะหยุด
โซเฟอร์อยู่นะครับทีมโชเฟอร์ครับ ทีมโชเฟอร์ พี่อย่ามาพี่จะไปยุดท้ายรถยังมาขยับขึ้นมาลูกขยับขึ้นมาอย่ายุดท้ายรถ ขยับขึ้นมาเที่ยวเวลมองบ้างเยอะ อย่านั่งตามใจอัตภาพตัวเอง
แม่อย่ามาเนียนช่วงแม่
แดนเซอร์ ผู้ใดอยู่ในหลุมอยู่ก็ออกมา ทุกวันพฤหัสนะครับ ปกติสถิตได้อย่างที่ซุมือแห่งดีครับ แต่ว่าถือว่าให้เข้าใจตรงกันว่า ให้เป็นทุกวันพฤหัสโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ถ้ารู้ตัวเอง ว่า เป็นสมาชิกสาวน้อยเพชรแพงทุกวันพฤหัสนะครับ เราจะทำการสวดมนต์ไหว้พระ
เอียง
แต่ว่าสิมีประชุมประจำเดือน พฤหัส อีหยังเดี๋ยวแจ้งกันอีกที่ครับคือต่อจากไหว้พระ นะครับแต่ว่ามือประชุมประจำเดือนก็ต้องมาทะเบียนนี่เป็นเพราะว่าไหว้พระอาจจะได้บ่แม่น
กำลังปง
1:45 เด้ นะครับถ้าวันไหนมีประชุมประจำเดือน
ผมกำลังสิปง
เนาะประชุมประจำเดือนก็ต้องเริ่มจาก เดี๋ยวจะแจ้งกันอีกที่ นะครับ เอา ทุกคนวางโทรศัพท์ไว้นะครับห้ามไลฟ์สดห้ามบันทึกลง
เป็นจังได๋บัดมาแล้วแล้ว
อยากจบ
นะ คนหัวลูกบ่
หาผู้สาวลอยไปหาผู้สาว
อ่ะจะยืนอยู่นี่แล้วเนาะ
บ่แล้ว
ครับ
ไปหาหมอ
อ่ะสวัสดีครับสมาชิกครับ ถือว่าเป็นการพูดคุยปรึกษาหารือกันหลังจากสวดมนต์ไหว้พระนะครับเราก็เดี๋ยวรอวันอีกนะครับเราจะประชุมประจำเดือนวันไหน
กวนนี้ดี กวนอีกแล้ว ไปพาแล้วแล้วเป็นจังได
ครับให้บริหารเจ้าของเลยให้รู้จักเวลา
เป็นจั่งซี้ล่ะ
นะครับถ้าวันไหนถึงวันพฤหัส
คนชิงลูกบ่ ออกฮอนบ่
19:45 เจอกันที่นี่ นะครับผู้ใดขาดหักจะบาทครับ500 บาท
โอ้ย
เริ่มเช็คตั้งแต่ครั้งหน้าเป็นต้นไป
ตากล้องครับพี่น้อง
อาจารย์ หัวหน้าดนตรีผมใส่อาจารย์ทิ้นเช็คหมอลำตั้งแต่ก็จะให้ผู้นั้นผู้นี้เช็คหัวหน้าแต่ละแผนกเริ่มจากนะครับครั้งหน้านะครับถือว่า เขาพร้อมกันมาแล้ว2 ครั้งแล้ว นะครับครั้งนี้ครั้งที่3ต่อไปเริ่มเอาจริงแล้วนะครับ เพื่อความเพียบพร้อมเพื่อความเป็นระบบเป็นระเบียบน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
แซ่บบ่อยากกินข้าวร้านนั้นน่ะ
เอกภาพเอกภพ ในการเป็นสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักรบเขาทำไมออกรบเขาจะมีหมอพราหมณ์
หาปลาตอง 5 ทุ่มนี่กินเบิด
ถ้ามีพระมาสวด นี่ก็เหมือนกัน นะครับนี่คือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเฮา นะครับคุณครูบาอาจารย์ ฉะนั้นคืออยากได้ดีศิลปินอยากมีมาไล่ ก็ต้องมาไหว้พระนะครับมือไหนที่เป็นพระฤหัสครับมาก่อนขึ้นเวทีครับต้องมาบนลุกมาไหว้จุดธูปศิลปินคนละนะครับ29 ดอกสำหรับหัวหน้าบางคนก็9 ดอก นะครับ ฝากถึงทุกๆคน นะครับก่อนจะออกเวที ฝากไว้นำนะครับสิ่งที่หัวหน้าจะเว้ามื้อนี้ครับ ถือว่าเฮาเป็นอาทิตย์หนึ่งสรุปกันมาเว้ากันแบบภายใน หลังสวดมนต์ไหว้พระเนาะครับการทำงาน